รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นะครับเข้าสู่เขื่อนชัยนาท เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่จำเพาะที่ว่ามาจาก เขื่อนภูมิพลอย่างเดียว ที่เขื่อนชัยนาททั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอีกประมาณ ครึ่งเดือน อาจจะถึงครึ่งเดือนเดือนธันวาประมาณกลางเดือนเพราะว่าเวลาระดับน้ำ ทะเลหนุน ระดับน้ำทะเลหนุนนะครับมันจะขึ้นมา พรุ่งนี้นะครับไม้ท่านเกรินแจกพรุ่งนี้นะครับ ใครที่ขอไม้ไว้พรุ่งนี้แจกนะครับสสฮะที่จะมาแจกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ฮะจะมีอะไรพบพี่น้องไหม ฮะมีอะไรพูดคุยไหม
อันดี ที่ได้มาร่วม นะครับในการแจกถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลบางกะดี ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหา น้ำท่วม
ครับมารับแล้ว
หน่อยช่วยพี่เขาถือหน่อย รับจากตรงนี้รับจากตรงนี้แล้วอีกหนึ่ง สอง อีกอันหนึ่ง สาม ขอบคุณค่ะ เอาคนละส่งหนึ่งชุด
ไม่ไหวช่วย
ไหวนะ
เอาเลยอ่ะไป
เราไม่ได้อยู่เรายังรู้เลย คนเสียอะไร
นะครับน้ำเนี่ยยังจะอยู่กับพี่น้องประชาชน เพราะว่าเขื่อนภูมิพลเขื่อนป่าสักเขื่อนชัยนาท น้ำยังเต็มนะครับกอบกับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทะเลยังหนุนอยู่ นะครับแล้วก็ครับขอให้พี่น้องประชาชนวางใจได้ว่าทีมงาน ของ
ท่านสมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านพร้อมผู้ใหญ่บ้าน นะครับด้วยความรักและความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลบางกะดีของเรา
เอาชี้ดิลูกบอกไปไหน
ขอทอทุกคนเลยมาเข้ามา
ได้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  ได้ ยกมาเลย
ชุดครับ ตรงไหนครับ เอาใส่ถุงใส่รถเลยห้าชุด
ห้าชุด
หนึ่งสอง สาม สี่
ครับวันนี้ทีมพัฒนาบางกะดีนะครับ ผมธวัชชัย เอื้องพรวิไลนะครับได้ลงมอบ ถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลเมืองบางกะดีนะครับก็คือชุมชน ของบ้านเกรินแล้วก็ชุมชนคลองสระแดงนะครับทั้งสองชุมชนนะครับก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งทั้งหมดถุงหนึ่งก็ยี่สิบสองกิโล นะครับซึ่ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่เราแจกให้กับพี่น้องประชาชน นะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนนั้นยังจะต้องอยู่กับน้ำอีกผมคาดว่าจะต้องถึงเดือนธันวา นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชน รับกันอย่างทั่วหน้านะครับแต่ชุมชนอื่นไม่ว่าจะเป็นชุมชนโคกชมพูล่างโคกชมพูบน นะครับคลองวัดสังลานแล้วก็คลองตะนกไม่ต้อง น้อยใจพรุ่งนี้นะครับเราก็จะมีเหมือนกันกับชุดนี้นะครับพรุ่งนี้จะไปแจกทั้งสี่ชุมชนที่ยังเหลืออยู่ นะครับคือตรงนี้เนี่ยนะครับเราบอกว่าเราเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชน เพราะว่าทุกคนนะครับทุกครัวเรือนที่เราได้กำหนดไว้ที่เรา แจกคูปองไปแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยทุกทุกครัวเรือนเนี่ยคือที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้นะครับครั้งแรกที่แรกผมก็นึกว่าน้ำจะคงไม่เท่าไหร่แต่ปรากฏว่าเมื่อวันที่เก้าเนี้ยนะครับระดับน้ำเทียบเท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมจึงได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมในเรื่องของเอ่อไม่ว่าจะเป็นทรายไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ไม้แล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งทุกอย่างเนี่ยเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนชาวบางกะดีไม่ต้องห่วงใยนะครับไม่ต้องว่าเอ่อ ไม่ได้รับการเหลียวแลหรือว่าไม่ได้รับการดูแล ทีมพัฒนาบางกะดีโดยเฉพาะเทศบาลเมืองบางกะดีโดยเฉพาะผมและทีมงานทุกๆคนดูแลพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดแล้วก็จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างนี้ตลอดไปนะครับ